เลื่อนเลยครับพ่อเลื่อนเลย วันนี้เรามาส่งเป็ดนะครับที่ยางชุมน้อยนะครับในตัวอำเภอยางชุมน้อยเลยนะครับ หมู่แปดนะครับ ตัวอำเภอเลย นะครับ นี่นะครับ อ่ะอย่างไรเบิ้งคุณพ่อมันเป็นยังไง สดชื่นดีวะเป็ด
เออมันก็ดี แข็งแรง
อันนี้เป็นเป็นเป็นบ้านยางชุมน้อยเลยนะครับเนาะ
แม่นในตัวอำเภอเลย
ในตัวอำเภอยางชุมน้อยเลย นี่นะครับท่านใดที่อยากได้ไข่เป็ดนะครับอยากได้ไข่เป็ด ที่อยู่ในตัวยางชุมน้อยนะครับ ถ้าเกิดวิ่งออกจากราศีมานะครับ เจอไฟแดงเลี้ยวขวา ตรงเข้ามาเลยนะครับตรงเข้ามาเลย นะครับ <coughs> แล้วก็มาเลี้ยวซ้ายตรง อ่าจะเป็นร้าน ร้านเกษตรนะครับเลี้ยวซ้ายเข้ามาหน่อยนึงก็เจอบ้านคุณพ่อเลยนะครับ นี่นะครับสวยๆนะครับ นี่นะครับ ยังไงก็ ฝากพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ ท่านใดที่อยู่ตาม ละแวกนี้นะครับ นี่นะครับสวยๆเลยนะครับ พ่อผมขอเบอร์นะ มาเดี๋ยวจะนับเดี๋ยวสิบอกวิธีการนับดอก บอกบอกบอกนะครับเบอร์อย่างครับ แกกำลังนับเป็ดนับรังเป็ดอยู่ นี่นะครับสวยๆเลยนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดนะครับ ที่อยากได้เป็ดสวยๆก็โทรหาผมนะครับศูนย์ แปด เจ็ด สอง สอง แปด สอง หนึ่ง สอง หนึ่งนะครับ สวยงามมากเลยนะครับเป็ดชุดนี้ นี่นะครับ สวยๆเลยนะครับ พอจำเบอร์ได้ปะ ใครที่ อยากได้ไข่เป็ดนะครับถ้าอยู่ยางชุมน้อยนะครับ ฝากเข้ามาที่นี่ด้วยนะครับท่าน อ่าเลี้ยงมาเยอะนะครับเยอะดูเล้านะครับเล้าข้อของคุณพ่อเขานะครับ แล้วก็ไผ่หวานปลูกไผ่หวานปลูกอะไรไว้เต็มไปหมดเลยนะครับ ปลูกยังไงพ่อนะไผ่หวานกับมีดเลย อ๋อมีไผ่กิมซุงนะครับเยอะมากเลยนะครับ ปานหนึ่งไร่นะครับ ให้พี่น้อง เอฟ ซี และหลายท่านได้ดูนะครับ <coughs> ยางชุมน้อยนะครับ <coughs> ใครที่อยู่ละแวกยางชุมน้อยนะครับฝากที่นี่ไปด้วยนะครับ สวยๆเลย เป็นอีกหนึ่งอาชีพนะครับที่สร้างรายได้ได้ทุกวันนะครับและมีรายได้รายวันนะครับคุณพ่อเขาเป็นข้าราชการเกษียณนะครับ ข้าราชการบำนาญนะครับมาสร้างอาชีพด้วยการเลี้ยงเป็ดนะครับ นี่นะพอเขาเล่นน้ำเสร็จแล้วเขาก็จะขึ้นนะครับขึ้นบกมานะครับไม่ เป็ดส่วนมากก็จะเป็นอย่างนี้นะครับคือลงเล่นน้ำแป๊บเดียวนะครับ ก็จะขึ้นเลยนะครับ เผื่อมี พี่น้อง เอฟ ซี หลายๆท่านนะครับที่อยากนำไปเป็นแนวทางนะครับ หลายคนบอกว่าเป็ดเล่นน้ำทั้งวันไม่ใช่นะครับเล่นแป๊บเดียวนะครับ เล่นแป๊บเดียวก็ขึ้นอย่างนี้นะครับ นี่นะครับเริ่มขึ้นมาแล้วนะครับ ใครที่อยากได้เป็ดสวยๆก็โทรหาผมนะครับศูนย์ แปด เจ็ด สอง สอง แปด สอง หนึ่ง สอง หนึ่งนะครับใครที่อยู่แถวยางชุมน้อยก็ฝากที่นี่ไปด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแม่ค้าหรือจะเป็นท่านที่ซื้อไปกินซื้อไปบริโภคก็ติดต่อที่นี่ได้เลยนะครับยางชุมน้อยนะครับสี่แยกไฟแดงนะครับ เลี้ยวขวาเข้ามานิดนึงนะครับโอเคนะครับคลิปที่ทำไว้ป่านนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับ